สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะจาก Project Next Move Finland ค่ะ ตอนนี้นัตตี้ก็อยู่ที่โรงเรียน Step Koulutus นะคะ ที่เมืองเปียกสามัคคีนั่นเองค่ะ และตอนนี้นัตตี้ก็นั่งอยู่กับคุณเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลายๆ คนน่าจะจำคุณเล็กได้นะคะ ถ้าใครเคยนะคะ ติดตามเพจของเราหรือว่า YouTube ของเราค่ะ เพราะว่าคุณเล็กเคยแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ตอนที่เข้ามาโครงการแรกๆเนาะตอนที่คุณเล็กเข้ามาเรียกว่าเรียนภาษาอยู่นะคะ เราก็เคยนะคะให้คุณเล็กมาแบ่งปันว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ออนไลน์นะคะ รู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้ค่ะนัตตี้ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ คุณเล็กสู่ประเทศฟินแลนด์ แล้วก็เมืองเปียกสมากิอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะ คุณเล็กมาถึงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ
เอ่อมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะคะ
โอ้โห มาถึงก็หน้าหนาวเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนที่ไปถึงอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ มาถึงแบบฟินแลนด์ครั้งแรกอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็อากาศที่นี่ก็หนาว แต่ว่าก็เราก็เตรียมเสื้อผ้ามา แล้วก็มีเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะทีมงานพาไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าให้เหมาะกับอากาศ ก็โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็เอ่อประทับใจตรงที่ว่าเอ่อของราคาดีแล้วก็ไม่แพง
ก็ได้
แล้วก็รองเท้าก็ซื้อได้ถูกใจ ก็คือไม่เสียเวลามากอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียกว่าให้คุณเล็กแบ่งปันเกี่ยวกับโรงเรียน
อืม
เกี่ยวกับสถานที่ที่เปียกสามัคคี ขอย้อนไปตอนที่คุณเล็กเข้าโครงการค่ะ แล้วก็ย้อนไปตรงที่ตอนเรียนภาษาค่ะ ยากไหมคะ เรียนภาษา อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็นัตตี้ก็จะพยายามถามกับนักเรียนทุกคนนะคะ
ก็ภาษาฟินแลนด์นี่ก็ไม่ใช่ภาษาที่ง่ายอะค่ะเราต้องตั้งใจนิดนึงนะคะก็คือว่าให้เวลากับมันแล้วก็ก็คือเราก็จะมุ่งมั่นเลยว่าฉันจะไปฟินแลนด์ระยะเวลาที่เรียนออนไลน์ที่เมืองไทยเนี่ยเราก็ตั้งใจเรียนมีอะไรก็ถามคุณครูแล้วยิ่งตอนนี้โครงการก็จะมีคุณครูคนไทยมาช่วยสอน support ด้วยในเรื่องภาษาก็น่าจะทำให้การเรียนเนี่ยง่ายขึ้นเหมือนกับว่ามีคนช่วยนะคะเพราะว่าสมัยที่พี่เรียนเนี่ยไม่มีนะ
ค่ะ
คุณครูคนไทยมาสอนจะมีแค่เอ่อคิดทีมงานคุณนัตตี้แล้วก็ตัวคุณนัตตี้เองแต่ตอนนี้มาเพิ่มแล้วก็น่าจะทำให้เอ่อนักเรียนเนี่ยเอ่อเวลามีปัญหาเนี่ยสอบถามครูคนไทยได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สอบได้ บี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วย อันนี้ก็อีกหนึ่งขั้นค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ คุณเล็กก็สัมภาษณ์กับโรงเรียน Step Koulutus นะคะ แล้วก็ได้เอกสารตอบรับหรือโรงเรียนตอบรับมาเรียนที่สาขาที่เนี่ยค่ะ ที่เมืองเปียกสามัคคีค่ะ ตอนที่ได้เอกสารตอบรับว่าคุณได้ที่เรียนแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะก็รู้สึกว่าเราโชคดีแล้วก็ ไม่เสียเวลากับการที่เราแบบรอคอยมาเพราะว่าพี่มานี่พี่ก็ได้ทุนเรียนได้อาหารฟรีแล้วก็ได้ที่พักฟรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เอ่อประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแล้วก็ประทับใจเอ่อเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่นี่ซึ่งอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็จะมี
ค่ะ
Student Club เวลาที่เราไม่เข้าใจวิชาเรียนอย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือว่าคณิตศาสตร์เราสามารถจะมาเรียนได้ทุกวันเอ่ออังคารกับพุธ
ค่ะ
ก็จะเป็นบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มีอาจารย์มาให้คำแนะนำให้ ก็เอ่อประทับใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนที่ตอบรับรู้สึกว่าดีใจตื่นเต้น แล้วตอนนี้พอมาถึงพอได้แบบเข้าคลาสเรียนสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจกับหลาย
ใช่
ๆอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ ก่อนที่จะมาที่ฟินแลนด์นะคะคุณเล็กต้องไปยื่น Resident Permit อ่า
อ๋อใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนที่ไปยื่นนะคะเอ่อวุ่นวายไหมโอเคไหมแล้วลำดับขั้นตอนเอ่อคุณเล็กมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อตอนจะไปยื่น Resident Permit ก่อนหน้านี้ก็ต้องทำออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณนัตตี้ก็ช่วย เสร็จแล้วเขาก็จะนัดวัน
ค่ะ
เราก็แค่ไปทำแล้วก็ประทับตรานิ้วมือ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ของพี่นี่จะได้ประมาณชั่วโมงเดียวอะค่ะ
อือฮึ
หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้เลย
ค่ะเรียกว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะคะเกินความคาดหมายก็คือเอ่อ Resident Permit ของคุณเล็กค่ะหลังจากไปยืนยันตัวตนแล้วนะคะแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะก็อนุมัติว่านะคะได้มาประเทศฟินแลนด์นั่นเองค่ะค่ะทีนี้ค่ะตอนวันมาถึงเนาะทีมงานเราก็ไปรับพาไปซื้อของทีนี้ขอข้ามไปตอนที่มาถึงอ่าแล้วก็ได้เข้าเรียนวันแรกค่ะวันแรกรู้สึกยังไงบ้างคะคำถามเนี้ยค่ะทุกคนอยากจะทราบในมุมมองที่ว่าเราเรียนภาษามาเรียกว่าเกือบปีหรือปีกว่าๆใช่ไหมคะก่อนที่เราจะได้มาเสร็จทีเนี้ยเอ๊ะพอเราไปอยู่ที่คลาสเรียนไปโรงเรียนวันแรกหรือช่วงเวลาที่แรกๆที่เข้ามาเนี่ยค่ะเราเข้าใจคลาสเรียนหรือเปล่าคะหลังจากที่เราเรียนแบบที่ที่ไทยมาปูพื้นฐานมาแล้วเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกเลยเนี่ยพี่ก็ยังงงๆอยู่นะคะต้องตอบตามความเป็นจริงซึ่ง
ค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็ถามอาจารย์ได้เขาก็จะมี material คือเอกสารการสอนในออนไลน์แล้วก็ไปอ่านซ้ำได้ค่ะแต่เราก็ตื่นเต้นก็ยังยังพี่ก็ยังฟังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็พยายามแบบพยายามเอ่อเอ่อฟังให้ได้แล้วก็เวลาว่างก็คุยกับเพื่อนเป็นภาษาฟินแลนด์นะคะแล้วก็คุยกับอาจารย์เออว่าเรายังพูดไม่ค่อยได้อาจารย์เขาก็จะพูดช้าๆแล้วบางครั้งเขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเราซึ่งพี่ก็ได้ภาษาอังกฤษบ้างนิดหน่อยมันก็ช่วยทำให้การเรียนมันก็ง่ายขึ้นบ้างอะค่ะแต่ก็ก็ก็ถ้าพูดภาษาฟินนิชได้ทั้งหมดก็ดีค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าระยะเวลาที่เราเรียนจากเมืองไทยอะค่ะมันเป็นการปูพื้นฐานเพื่อให้ได้หนึ่งสำหรับเลเวลหนึ่งที่เราจะผ่านจุดนั้นเข้ามาเรียนที่ประเทศฟินแลนด์นะคะดังนั้นเวลาเรามาที่โรงเรียนแล้วอะค่ะช่วงแรกๆเราอาจจะต้องปรับตัว
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเห็นคุณเล็กบอกว่าสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะแล้วก็ตอนที่เราไม่เข้าใจอะค่ะคุณครูเขาช่วยเรายังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ๋อคุณครูก็จะช่วยอธิบายนะคะเอ่อให้เราเข้าใจหรือไกด์หนังสืออ่านเพิ่มแล้วก็ให้เราไปหาไปไปอ่านมาเพิ่มแล้วก็ถ้ายังสงสัยอยู่ก็สอบถามหลังคลาสได้เขาก็จะพูดช้าๆให้เราบางทีเราฟังเข้าใจก็จะเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เราให้เราเราก็เราก็เข้าใจแต่ว่าอาจารย์เขาไม่รำคาญเรานะคะถามไปเลยอย่างพี่มาเนี่ยพี่บอกเลยมินาตาลุยเซตอาปัว
ค่ะ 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 ค่ะ
กับอาจารย์ทุกท่านเลยจนเขาก็จำพี่ได้ว่าพี่น่ะคือภาษายังไม่เก่งมากเขาก็จะสอนช้าๆแล้วเขาก็เอ่อก็ถ้ามีคำถามก็ถามส่วนตัวได้อาจารย์ที่นี่เขาจะใจดีเป็นกันเองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วทีนี้ตารางเรียนล่ะคะวันหนึ่งเรียนกี่ชั่วโมงแล้วตอนนี้ได้ตารางเรียนสำหรับล่วงหน้าไปกี่สัปดาห์แล้วคะ
อืม ตอนนี้จะได้ตารางเรียนจนถึงเดือนเมษาไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็หลักๆก็จะเริ่มเรียนแปดโมงครึ่งไปจบเอาตอนบ่ายสาม
ค่ะ
ค่ะเรียนจันทร์ถึงศุกร์เลยแต่ว่าเขาจะมีเบรกให้ทานข้าวก็ประมาณสิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันศุกร์ก็จะเลิกเรียนเร็วหน่อยเลิกเรียนประมาณบ่ายโมงแต่พี่ก็คอมเมนต์กับอาจารย์อยู่นะว่าแปดโมงครึ่งนะมันเช้าเกินไป
ค่ะ
บางท่านเขาก็ขยับเวลาให้เป็นเก้าโมงครึ่งค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนแล้วก็
อืม
feedback อย่างที่คุณเล็กบอกค่ะบอกว่าแปดโมงครึ่งอาจจะเช้าไปบางทีเราเพิ่งมาจากเรียกว่าประเทศที่ไม่ใช่ประเทศฟินแลนด์เนาะต่างประเทศหรืออื่นๆก็ตามแต่เราต้องการการปรับตัวแล้วคุณครูก็เรียกว่าให้ความเข้าใจกับตรงนี้ก็สามารถปรับได้ค่ะเสร็จทีนี้ค่ะหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลค่ะแรกๆตอนนี้ที่มาเรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะที่พอจะอธิบายหรือว่าแบ่งปันได้ไหมคะ
อืม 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 ก็เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะที่เรียนก็คือปั๊มหัวใจ
ค่ะ
ซี พี อาร์ แล้วก็
ค่ะ
การทำแผลประเภทต่างๆการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเช่นถ้าผู้ป่วยแบบนั่งรถเข็นแล้วจะพาไปห้องน้ำเราจะเคลื่อนย้ายยังไงเขาก็จะสอนเราแล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนั่งจากรถเข็นไปอ่าเอ่อเก้าอี้อย่างเงี้ยทำยังไงเขาก็สอนทฤษฎีเสร็จแล้วก็ให้ปฏิบัติเลย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ประทับใจตรงนี้ว่าเออมันไม่ได้สอนแต่เขาไม่ได้สอนแต่วิชาการไม่ได้สอนแต่ในหนังสือ
ค่ะ
เขาก็มีอุปกรณ์มีมีศูนย์ก็คือเป็นเป็นห้องปฏิบัติการนะคะ
ค่ะ
สำหรับเอ่อผู้ผู้ช่วยพยาบาล
ค่ะ
เราก็ได้ทำจริง
ซึ่งมันก็ทำมันก็ทำให้เราเรียนรู้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะไม่เรียนเฉพาะแบบในคลาสเรียนที่เป็นตัวหนังสือ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราสามารถได้ลงมือปฏิบัติเลยทีนี้ค่ะคุณเล็กมี เอ่อเรียกว่าพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรหรือเกี่ยวกับพยาบาลมาก่อนไหมคะตอนที่จะ
อืม
มาเข้าเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลที่ฟินแลนด์นะคะ
ก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีพื้นฐานใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ค่ะแล้วในฐานะที่เราไม่มีพื้นฐานนะคะแล้วเราไปเรียนแบบเนี้ยคุณเล็กคิดว่ามันมันยากหรือมันง่ายหรือว่ามันก็ทั่วๆไปเหมือนกับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคะ
ก็สำหรับพี่ก็คือว่ามันไม่ได้ยากนะคะก็เหมือนเราเริ่มเรียนเรียนรู้การปฐมพยาบาลแล้วเขาก็จะสอนไปอีกเอ่อในอะไรที่ว่ามันลึกขึ้นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเรียนไปเขาไม่ได้สอนให้ตุมเดียวก็คือเราจะค่อยๆเรียนไปแล้วก็ปฏิบัติก็คือร่วมกันกับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะก็ระยะเวลาก็ประมาณสองสามปีค่ะบางคนก็อย่างอย่างพี่เนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่ถึงสามปีประมาณสองปีปีครึ่งก็น่าจะได้เพราะว่าจะมีการฝึกงานปีละสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะซึ่งจะบอกได้ว่าในจุดฝึกงานนี่แหละค่ะจะทำให้เราเรียกว่าก้าวกระโดดและโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องออกไปเรียกว่าเอ่อดูหน้างานข้างนอกนอกจากเอ่อสถานที่เรียนของเราแล้วตรงนั้นนะคะเราก็จะสามารถที่จะเปิดโอกาสตัวเองเอ่อเรียกว่าหางานต่อยอดได้เร็วขึ้นเมื่อเราไปที่เอ่อทำงานจริงนะคะไปฝึกงานจริงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะสุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณเล็กอยากจะฝากคนที่กำลังดูโปรเจกต์นี้แล้วก็
อืม
เอ่อในมุมมองหลายๆมุมมองเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์อย่างไรบ้างคะว่าจะแนะนำคนที่อยากจะมาเรียนแต่ว่าอ่ายังมีอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะที่ที่อ่ายังไม่พร้อมหรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฟินแลนด์โอเคไหมหรือว่าภาษาโอเคไหมอยากจะอ่าแบ่งปันกับอ่าใครที่สนใจโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
อืม ก็โครงการนี้พี่ว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าสำหรับพี่อ่ะก็คือ พอเข้ามาเนี่ยก็คือคุณนัตตี้ก็ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วเราก็เรียนตามระบบแล้วก็สอบไปก็ใช้เวลาปีหนึ่งก็ถือว่ามันก็ไม่ได้นานอะไรค่ะแล้วเราก็สอบเสร็จแล้วเราก็สมัครเรียนก็ตามขั้นตอน
ค่ะ
แล้วคือเป้าหมายของพี่คือว่าพี่อยากเอ่อใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศพี่อยากจะมีเอ่อ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อยากได้การทำงานแล้วก็อยากได้สวัสดิการ
ค่ะ
แล้วก็รายได้ นะคะ ซึ่งอยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าบอกว่าอายุสี่สิบห้าแล้วมันหางานยากมากเลยแล้วก็ค่าตอบแทนก็น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฟินแลนด์ก็เป็นประเทศที่เปิดโอกาสให้เราแล้วก็เป็นประเทศที่มีการศึกษาที่ดีระดับโลกแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขา support เรื่องของค่าอาหารกลางวันอย่างนี้ที่พักพี่ก็เลยแบบ
ค่ะ
ประทับใจแล้วยิ่ง campus เปียกซามากิเนี่ยเราเรียนภายใน campus เราไม่ต้องเดินทางเราตื่นมาแล้วก็เข้าห้องเรียนคือกินข้าวก็กินในเนี้ยแล้วก็เข้าห้องเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณเล็กนะคะก็เอ่อยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะสู่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็เมืองเปียกสมากิค่ะขอให้ทุกอย่างค่ะเป็นไปด้วยดีและประสบผลสำเร็จค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ